หวัดลำปางกันก่อนครับ โดยทางจังหวัดลำปางนะครับ เปิดโครงการน้ำพระทัยพระราชทานจัดเลี้ยงอาหารกลางวันแก่ผู้ต้องขัง เรือนจำชั่วคราวปงยางคก ทัณฑสถานบำบัดพิเศษลำปางครับ นายชัชวาล ฉายบุตรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง เปิดโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาค สมาคมสภาสังคมสงเคราะห์ 76 จังหวัด ที่เรือนจำชั่วคราวปงยางคก ทัณฑสถานบำบัดพิเศษลำปาง อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง จัดขึ้นโดยสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เหล่ากาชาดจังหวัดลำปาง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดเลี้ยงอาหารกลางวันแก่ผู้ต้องขังจำนวน 120 คน ตามโครงการน้ำพระทัยพระราชทาน เลี้ยงอาหารกลางวันแก่ผู้ต้องขัง ผู้ประสบปัญหาความเดือดร้อน เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา ในเดือนกรกฎาคม และเดือนสิงหาคม 2566 ครับ